สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสุขุมนะครับในช่องคลังบ้าน Homesiam นะครับวันนี้ก็พามารีวิวเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับสร้างใหม่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านบัวขาวนะครับซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับก็พาไปชมกันเลยนะครับ เป็นหลังนี้นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ สร้างใหม่นะครับเนื้อที่สี่สิบตารางวา สามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมด้านในกันเลยนะครับ ด้านหน้ามีพื้นที่เหลือนะครับจอดรถได้ สองถึงสาม คันนะครับตรงนี้นะครับ หลังนี้เขารื้อของเดิมออกนะครับแล้วก็สร้างใหม่นะครับเป็นบ้านที่สร้างใหม่สร้างใหม่นะครับเพิ่งเสร็จนะครับ ไปชมด้านในกันนะครับ นี่เลยนะครับ ในส่วนนี้เป็น ห้องโถงนะครับ ห้องโถงก็กว้างมากนะครับ พื้นชั้นล่างก็เป็นแกรนิโต้ ตรงนี้นะครับพื้นตรงนี้นะครับพื้นห้องโถงตรงนี้นะครับก็เป็นแกรนิโต้นะครับ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับไฟระบบไฟแสงสว่างเป็น แอล อี ดี นะครับ อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวให้ดู หน้าบ้านหน่อยนะครับ อยู่ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ อันนี้วิวหน้าบ้านนะครับ ก็พื้นที่กว้างอยู่นะครับหน้าบ้านจอดรถได้ สองถึงสาม คันนะครับ ย้อนกลับมาดูภายในบ้านกันต่อนะครับ ก็ไปดู ห้องนอนกันต่อนะครับ ทำเลดีมากนะครับตรงนี้ อยู่แนวรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับอยู่ระหว่างสถานี วัดบางเพ็งใต้นะครับกับสถานีรามหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับ อยู่ระหว่างสองสถานีเลยเลือกขึ้นได้เลยนะครับจะขึ้นสถานีไหนนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับห้องนี้อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับห้องนี้กว้างนะครับ หน้าต่างเป็นบานสไลด์กระจกนะครับ ห้องนี้มีสอง สองด้านนะครับ ถัดออกมา ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำสองห้องนะครับจะอยู่ติดกันเลยนี่นะครับ ไปดูห้องที่หนึ่งก่อนห้องน้ำห้องที่หนึ่งนะครับ นี่เลย ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับสุขุมนะครับ หรือต้องการดูบ้านหลังอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเชิญแวะเลือกได้ที่เว็บไซต์ส่วนตัวผมได้เลย ศูนย์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู homesiam ดอท เน็ต นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เอช โอ เอ็ม อี เอส ไอ เอ เอ็ม ดอท เอ็น อี ที นะครับ ก็เข้าไปเลือกสรรกันได้เลยครับ ลงซับไว้เยอะอยู่นะครับ อันนี้ห้องน้ำห้องที่สองนะครับ เป็นบ้านสร้างใหม่นะครับ ของใหม่ทั้งหมดนะครับ ถัดไปตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะครับ ห้องนี้ก็จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ก็มีหน้าต่างสองฝั่งเหมือนกันนะครับ ฝ้าเป็นฝ้าฉับเรียบทั้งหลังนะครับ ไฟเป็นแสงสว่างระบบแสงสว่างนะครับ ก็เป็น แอล อี ดี ทั้งหลังนะครับ พื้นในห้องนอนเป็น ลายหินอ่อนนะครับ ในส่วนของห้องถัดมานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวเราก็ ทำเคาน์เตอร์ทำซิงค์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมทำครัว ผนังก็บุเป็นกระเบื้องให้นะครับ เพื่อ ความสะดวกในการทำความสะอาดนะครับนี่นะครับ ด้านหลัง ครัวก็มีประตูออกไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีพื้นที่ เหลืออยู่นะครับ ก็เป็นลานซักล้างได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ไปดูห้องถัดไปนะครับ เหลืออีกหนึ่งห้องนอนนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับ จาก ภายในบ้านออกไปหน้าบ้านนะครับ ก็ แบบนี้เลย อ่ะโอเค ไปชม ห้องถัดไปนะครับ ก็เป็นห้องนอนที่สามนะครับ ห้องนี้ก็จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านเหมือนกัน ห้องนอนก็จะมี หน้าต่างสองฝั่งเหมือนกันครับ ก็ดูโปร่งนะครับ โอเค ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับ ผมสุขุมนะครับ ก็สำหรับรีวิวบ้านหลังนี้นะครับ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ